นั่นดิต่อเดี๋ยวพอ
จับช่วยกันนะครับ
นั่นปากน้ำ
อืม
ปากน้ำเลยมันเนียนครับ
อืม
เนียนเนาะเออ
เป็นฟ้าสลับสูงสลับต่ำเสียนะ เขาเห็นมันว่างห่างแล้วเขาก็จับทางเลย
แต่ว่าลากมันมาคักอยู่ในบางทีก็ได้มันเบา ถ้าบ่ลากมันเห็นในไฟ
โอ้ยเรื่องปกติ
มันจะแสดงมันก็ลงมาหาห้องคือเก่า แต่ของเราหันมันไปพุ่นเนาะ
ให้มันไปทางซ้าย
ลงมาพี่เนาะ
นี่หางมาทางนี้วะ
แม่นมันไปทางปุ่น ทางซ้ายปุ่น
คันสิเตะหางว่างนี่ผมว่าบ่ต้องเตะลมมันพัด
เมียนเมียนเมียน
ตั้งตรงๆรถ
ตั้งตรงๆเลยนะ
อืม
เก้าสิบครับอยู่ในสายอึ้งไข่สายพันธุ์
เอาถ่ายประจ้าเลยแจ้วครับนี่นะครับผมเจ้าของเจ้าของ เจ้าของ มาสู้นะครับวันนี้
มีทั้งเจ้าฉบับมีทั้ง เอฟ ซี
จุด
เบิ้งมีต้อยเองมือนี่
เฮ็ดเองเหรอ
อืม
ซ้ำว่ากันประชันกันแล้วครับระหว่างเมืองเลยกับหนองบัวครับมื้อนี้ที่เป็นสะได ผู้ฟังเมืองเลยหรือฟังหนองบัวที่กินกันมื้อนี้
บ่ลงตีเลยบ่บ่ลงตี
บ่บ่บ่
อ๋อเราบ่ลงมัน
แปดสิบไหลเก้าสิบให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อย
อื้อหือ
ปาด
เขาขี้ฟ้า
ยังเห็นอยู่
เอาสวย เห็นข้อเห็นยอดแล้วละ
ปาดประเทศลำโตนี่ครับผม สมกับเพื่อนมาไกลแล้วครับประเทศลำโตก็ได้ แหลมแหลมเป็ดเลย เอากี่ฟ้าไปมิดอิมซิม
ตกลงทานได้สิ
เย็นเดี๋ยวก็เห็นได้เก้าละ มันมาเดี๋ยวก็เห็นหรอก โอ้สายพันธุ์นี่คือดูเดือดเถอะเนาะ
โสตายโสตาย นี่เปิดไว้
ถอนได้ปะครับสายพันธุ์นี่
จุดให้หายไปเลยถ้าอยากถอยถอนน่ะ
เห็นบ่เนาะคันเห็นได้กินกันนี่นี่
พานฮอดหกสิบ
อืม
บ่โพง่ายดอกมันสองร้อยมันค่อยสิโพ
ขี่ปลาสูงอยู่แต่มันไปเสียเปรียบป้ายางบุญละทั้งนั้นน่ะ
เอากระเทีย